สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมิโอเรียนจะมานำเสนอ หก เทคนิคการฟาร์มให้คุ้ม stamina จากประสบการณ์ตรงในเกม Skylanders Ring of Heroes กัน เพราะการฟาร์มในเกมนี้คือวิถีชีวิตประจำวันที่เราจะต้องทำเป็นประจำ เพื่อให้ทีมของเราเก่งและเทพขึ้น แต่การฟาร์มของเกมนี้มันมีเยอะมากๆ จนต้องมานั่งวางแผนกันจนปวดหัวไมเกรนขึ้นกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาเผยถึงเทคนิคการฟาร์ม เพื่อที่จะได้ฟาร์มกันแบบชิวๆไม่ต้องมานั่งปวดหัวกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เทคนิคที่หนึ่ง เทคนิคการใช้ stamina ฟาร์มทองหรืออีเทอร์ให้คุ้มค่า การฟาร์มถือเป็นวิถีชีวิตประจำวันของเกมนี้นะครับ โดยจะมีทั้งหมด สอง อย่างให้เราจะต้องฟาร์มเป็นประจำก็คือ ฟาร์มทองจาก dungeon เนื้อเรื่อง และฟาร์มอีเทอร์จาก dungeon ป้อมอีเทอร์ของเหล่าไซคลอปส์เราจะฟาร์มสอง dungeon นี้วนไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตการเล่นเกมนี้จนกว่าทีมหรือ monster ทั้ง ไอ ดี ของเราจะเทพนั่นแหละครับ จุดที่มันยากก็คือทั้งสอง dungeon นี้จะต้องใช้ stamina เหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะฟาร์มอะไรก่อน เพราะ stamina มันมีจำกัด และเพื่อให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่า dungeon แต่ละด่าน drop อะไรให้เราบ้าง ในส่วนของ dungeon เนื้อเรื่องด่านที่ เจ็ด ของทุกบทจะ drop ค่าประสบการณ์ monster จำนวนมาก ทองจำนวนมาก ประกายวิวัฒนาการ อีเทอร์ หนึ่งถึงสาม ดาว น้ำยาสีฟ้า และผงเวทมนต์ของอีออนนะครับ ในส่วนของ dungeon ป้อมอีเทอร์ของเหล่าไซคลอปส์จะ drop ค่าประสบการณ์ของ monster แต่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แค่ประมาณหลักสิบหลักร้อย แล้วก็จะ drop อีเทอร์ หนึ่งถึงหก ดาว ขึ้นกับระดับชั้นของด่าน ถ้าไปฟาร์มชั้นสูงๆ ก็จะมีโอกาส drop อีเทอร์ดาวสูงๆมาให้เราใช้ แล้วก็จะ drop ผงเวทมนต์ของอีออน และปากกาขนนกเอาไว้ไปฟาร์มคัมภีร์ปลุกเสกนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าเราฟาร์ม dungeon เนื้อเรื่อง เราจะได้ค่าประสบการณ์ ทอง และประกายวิวัฒนาการเป็นหลัก แต่ถ้าเราฟาร์ม dungeon ป้อมอีเทอร์ของเหล่าไซคลอปส์เราจะได้อีเทอร์ระดับสูง และปากกาขนนกเป็นหลักแทน ถ้างั้นเราควรต้องฟาร์มอะไรก่อนนะ ในช่วงเริ่มเกมใหม่ๆ ให้ฟาร์มทองและประกายวิวัฒนาการไปยาวๆได้เลยนะครับ เพราะช่วงแรกเลเวลจะเพิ่มไวมากๆ การฟาร์มเลเวลและประกายวิวัฒนาการมาอัพดาวก่อน จะทำให้ทีมของเราเก่งขึ้นพอสมควร จากนั้นพอทีมของเรามีเลเวลสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ซึ่งเลเวลจะเริ่มขึ้นค่อนข้างช้าแล้ว ค่อยไปฟาร์มอีเทอร์ก็ได้ อาจจะฟาร์มชั้น สาม เอาอีเทอร์ระดับฮีโร่สามดาวมาใช้ก่อน แล้วอัปเกรดสักบวกเก้ากำลังดี แล้วค่อยวนกลับไปฟาร์มทองและประกายวิวัฒนาการต่อ พอเลเวลของทีมและทองเยอะพอระดับหนึ่งประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ค่อยกลับมาฟาร์มอีเทอร์ต่อ คราวนี้ให้ไปลุยชั้น สี่ เลยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้น่าจะลุยชั้น สี่ ไหวแล้วนะ พอเราฟาร์มอีเทอร์ชั้น สี่ ได้ ชีวิตของเราจะเริ่มติด loop ฟาร์มของตามสิ่งที่ขาด เช่น ตอนนี้ทีมของผมกำลังขาดประกายวิวัฒนาการ ผมก็จะเน้นไปที่การฟาร์ม dungeon เนื้อเรื่องอย่างเดียว พอประกายวิวัฒนาการเยอะพอแล้ว ก็ค่อยหันไปฟาร์มอีเทอร์เพื่อทำให้ monster ในทีมผมเก่งขึ้นไปอีกจากอีเทอร์ที่ใส่ แต่พอได้อีเทอร์ option สวยๆมาแล้ว ก็ค่อยกลับมาฟาร์ม dungeon เนื้อเรื่องต่อ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทีมของผมจะได้ monster หก ดาว เลเวลเต็ม และมีอีเทอร์ option สวยๆบวกสิบห้าใช้งานนะครับ ฟาร์มแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะ เทคนิคที่สอง ฟาร์มประกายวิวัฒนาการให้คุ้มกับเวลาที่เสียไป ประกายวิวัฒนาการคือหนึ่งในไอเทมที่ใช้เยอะและต้องฟาร์มตลอดชีวิตการเล่นเกมนี้ของเรา เพราะการอัพดาว monster ทุกประเภทจะต้องใช้ประกายวิวัฒนาการระดับ ultimate ซึ่งต้องนำประกายวิวัฒนาการระดับต่ำผสมกันขึ้นมา โดยด่านที่ เจ็ด ของ dungeon เนื้อเรื่องทุกบทจะ drop ประกายวิวัฒนาการ แต่ระดับของประกายวิวัฒนาการที่ drop จะเปลี่ยนไปตามระดับความยาก โดย dungeon เนื้อเรื่องระดับง่ายจะ drop ประกายวิวัฒนาการระดับต่ำ dungeon เนื้อเรื่องระดับกลางจะ drop ประกายวิวัฒนาการระดับต่ำและกลาง และ dungeon เนื้อเรื่องระดับยากจะ drop ประกายวิวัฒนาการระดับต่ำกลางและสูง หากดูโดยผิวเผิน ฟาร์ม dungeon เนื้อเรื่องระดับยากน่าจะคุ้มที่สุด แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า dungeon ระดับยากของเกมนี้มันยากมากจริงๆ ถ้าทีมไม่พร้อมนี่ต้องใช้เวลาในการผ่านด่านรอบหนึ่งนานมากๆ ดีไม่ดีจะตายกลับมาจนระบบฟาร์ม auto หยุดไปซะอีก ถ้าใครทีมพร้อมก็ฟาร์มไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าทีมไม่พร้อมจะฟาร์มแบบไหนดีนะให้คุ้มที่สุด ถ้าทีมไม่พร้อมแนะนำให้ฟาร์มบทที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม ด่านที่ เจ็ด ระดับธรรมดาก็พอครับ เพราะประกายวิวัฒนาการระดับต่ำและระดับกลางมัน drop ค่อนข้างบ่อย เราสามารถสะสมมาประกอบเป็นประกายวิวัฒนาการระดับสูงต่อไปได้ อีกทั้งบอสก็ไม่โหดและตีแรงไม่มาก สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆอย่างชิวๆ ในขณะที่บทที่ สี่ เป็นต้นไปนั้น บอสจะเริ่มตีแรง และมีลูกเล่นที่ทำให้เราเสียเวลาฟาร์มมากขึ้น ดังนั้นผมแนะนำแค่บทที่ หนึ่ง สอง และ สาม เท่านั้นพอก่อน แต่ถ้าทีมเฟี้ยวพอจะไปฟาร์มบทที่ เจ็ด แทนก็ได้นะครับ เป็นอีกบทที่ผมอยากแนะนำถ้าไปฟาร์มไหว เพราะว่าบอสไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมาก แค่ตีแรงเฉยๆเท่านั้นเอง เทคนิคที่ สาม อีเทอร์แบบไหนที่คุ้มจะลงทุน การอัปเกรดอีเทอร์แต่ละครั้งจะต้องใช้ทรัพยากร สอง อย่างก็คือ ทองและชิ้นส่วนอีเทอร์ ยิ่งอีเทอร์ที่เราอัปเกรดเป็นอีเทอร์ที่มีระดับสูงมากเท่าไหร่ ทองและชิ้นส่วนอีเทอร์ที่ใช้อัปเกรดก็จะมากขึ้นด้วย ทำให้เราต้องมานั่งดูกันว่าอีเทอร์แบบไหนที่คุ้มจะลงทุน อีเทอร์ที่คุ้มจะลงทุนก็คืออีเทอร์สี่ดาวที่มีระดับตั้งแต่ฮีโร่ขึ้นไป เพราะอีเทอร์ระดับฮีโร่จะเหลือ option แฝงแค่หนึ่งช่อง และอีเทอร์ระดับตำนานจะไม่มี option แฝงเลย ทำให้เราสามารถเลือกอีเทอร์ที่มี option เหมาะกับ monster ของเราได้ก่อนที่จะทำการอัปเกรด ถึงแม้ว่าตอนอัปเกรดมันจะมานั่งสุ่มอีกทีว่าค่าไหนจะถูกเพิ่มขึ้นตอนบวกสาม บวกหก บวกเก้า บวกสิบสอง และบวกสิบห้า แต่อย่างน้อยการลดความเสี่ยงเรื่อง option แฝงลงไปได้ ก็ทำให้เราประหยัดทรัพยากรที่ต้องเสียไปได้เยอะพอตัวเลยนะครับ และถ้าถามว่าอีเทอร์อันไหนเหมาะกับตัวไหน ประเด็นนี้อาจจะต้องวิเคราะห์เจาะเป็นตัวๆไปเลยนะครับ เพราะ monster แต่ละตัวมีจุดเด่นและจุดอ่อนที่ไม่เหมือนกัน ทำให้การใช้อีเทอร์เพื่อเสริมจุดอ่อนและกลบจุดอ่อนไม่เหมือนกันด้วย ในอนาคตจะมีการวิเคราะห์ monster ทีละตัว แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นควรใช้อีเทอร์แบบไหน และมี option แบบไหนนะครับ เทคนิคที่สี่ ฟาร์มหินปลุกพลังชั้นไหนคุ้มสุด dungeon การสำรวจมิติปลุกพลัง เป็น dungeon เพียงแห่งเดียวที่ drop หินปลุกพลัง และสามารถลงได้แค่วันละสิบครั้งเท่านั้น คำถามคือควรจะต้องลงฟาร์มชั้นไหนถึงจะคุ้มที่สุด เพราะหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือว่าลงฟาร์มชั้นสามนะ แต่ฟาร์มไปฟาร์มมาหินปลุกพลังที่ drop เนี่ยมันดันห่วยกว่าฟาร์มชั้นสองซะอีก ถ้าแบบนี้ควรจะต้องฟาร์มชั้นไหนดี คำตอบมันง่ายมากครับ ฟาร์มชั้นที่ไหวไปเลย ไม่ต้องสนใจรางวัลว่าจะห่วยแตกแค่ไหน เพราะของ drop มันสุ่มล้วนๆ ต่อให้ได้หินปลุกพลังระดับต่ำมา ก็สามารถเอาไปประกอบเป็นระดับสูงกว่าได้ เรามานั่งลุ้นหินปลุกพลังระดับสูงที่อาจจะ drop แทนดีกว่า มีโอกาสนิดนึง ดีกว่าไม่มีเลย และทางที่ดีควรฟาร์ม dungeon นี้ทันทีที่มัน reset ก็คือพอถึงเวลาห้าทุ่มที่มัน reset ปุ๊บเนี่ยให้ลงฟาร์มก่อนเลย เพราะถ้าไม่รีบฟาร์มเราก็จะลืมและพลาดโอกาสที่จะได้รับหินปลุกพลังไปนะครับ ซึ่งผมเคยมาแล้วมัน reset แล้ว แต่ผมลืมว่าตัวเองยังไม่ได้ฟาร์ม กว่าจะรู้ตัวมันก็ reset ไปอีกรอบแล้ว เสียฟรีไปสิบรอบเลยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้า dungeon นี้ reset เมื่อไหร่ให้รีบลงไปเลย เทคนิคที่ห้า เทคนิคการฟาร์มหอคอยลวงตายังไงให้คุ้มที่สุด หอคอยลวงตาเป็น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มหินอัปเกรด skill และเพชรจำนวนหนึ่ง โดยหินอัปเกรด skill ขอแค่ผ่านด่านก็ได้รางวัลมาแล้ว แต่ถ้าอยากได้เพชรก็จะต้องสะสมดาวจากการผ่านด่านให้ครบตามที่กำหนดด้วย ซึ่งแนวทางการฟาร์มหอคอยลวงตาจะมีอยู่สองแบบนะครับ แนวทางแรกก็คือเน้นผ่านด่านอย่างเดียว เอาหิน skill มาใช้ก็พอ ไม่สนใจเพชรใดๆทั้งสิ้น แนวทางนี้จะทำให้เราเก็บหินอัปเกรด skill มาได้อย่างชิวๆ โดยไม่ต้องมานั่งปวดหัวจัดทีมตามเงื่อนไขการผ่านด่านที่กำหนด แต่ความคุ้มก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ แนวทางที่สองก็คือเน้นเอาเพชรด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เอาเพชรไปซื้อ stamina หรือเอาไปกาชา หรือจะเอาไปทำอะไรก็ตามแต่ แนวทางนี้มันคุ้มที่สุดแล้ว เพราะเราจะได้ทั้งหินอัปเกรด skill และเพชร แต่ก็จะต้องดูเงื่อนไขการจัดทีม และจัดทีมให้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด และจะต้องผ่านด่านตามเงื่อนไขที่กำหนดด้วย อาจจะปวดหัวสักหน่อย แต่ได้ทั้งเพชรและหินอัปเกรด skill มาใช้งานแบบนี้ผมว่ามันคุ้มนะครับ ซึ่งจะฟาร์มแนวทางไหนก็ได้ แต่สิ่งที่ควรทำก็คือฟาร์มไปให้ได้ไกลที่สุดก่อนที่มันจะ reset ปลายเดือนนะครับ เทคนิคที่หก กุญแจปลดขีดจำกัดฟาร์มยังไงดี กุญแจปลดขีดจำกัด เราสามารถฟาร์มได้จาก dungeon กวาดล้างทมิฬ ซึ่งจะมอบกุญแจให้เราตามคะแนนที่สามารถทำได้ เป็น dungeon ที่ไม่ต้องใช้ stamina แต่จำกัดการลงแค่วันละสามครั้งเท่านั้น ดังนั้นจะลงตอนไหนก็ได้ แค่อย่าลืมก็พอ เพราะกุญแจเหล่านี้สำคัญมากในช่วงท้ายเกม ที่เราจะต้องเริ่มปั้น monster ระดับตำนานมาใช้งานแล้วนะครับ เทคนิคเบื้องต้นสำหรับ dungeon นี้ให้เรานำ monster ที่มี skill ลดความอึดเยอะๆ และสามารถน็อกได้ลงไปเล่นจะดีที่สุด เพราะคาออสโจมตีแรงมาก โดยเฉพาะร่างที่สองกับร่างที่สามนี่โหดมากๆ การลดความอึดแล้วทำให้คาออสน็อกไปเรื่อยๆ จะทำให้เรามีเวลาทำความเสียหายใส่คาออสได้มากขึ้น โดย monster ที่ผมแนะนำและผมใช้เองอยู่ทุกวันนี้ก็คือ Stealth Elf Warlock Air Strike และ Inictor นะครับ และนี่ก็คือ หก เทคนิคการฟาร์มให้คุ้มสตามิน่าจากประสบการณ์ตรงจากเกม Skylanders Ring of Heroes นะครับ มันจะมีบางอันที่ไม่ได้ใช้สตามิน่าหรอก แต่ผมใส่ลงมาให้ด้วย จะได้เป็นเทคนิคกันไปนะครับ เพื่อนๆจะเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กันตรงๆเลยก็ได้ หรือจะเอาไปประยุกต์หรือปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์การเล่นของตัวเองก็ได้เช่นกัน หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆ มีชีวิตการฟาร์มในเกมนี้ที่ดีขึ้นนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์และกด sub ช่อง YouTube ของ Mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามคลิปใหม่ๆจากเกม Skylanders ได้ที่ช่องนี้เลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ไปอ่านบทความในเว็บ Mustplay ด้วยนะครับ ผมเขียนไกด์เกม Skylanders เอาไว้เพียบเลย น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ มากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ